ทุกคนวันนี้นะคะเราก็ จะมาเล่นเกมเด็กผีนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
เอาแบบวัยรุ่นอ่ะ
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนหรือว่าในคลิปนี้มีคำหยาบก็ขออภัยนะคะ
เปิดซะแก่
มาแล้วค่ะ โอ้โห บ้านหลังใหญ่โตมากๆ นี่นะคะเป็นบ้านของเราใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีส้มวางไว้ตรงนี้ด้วยเหรอ
กู ถ้าแบบ
น่าจะใช่ส้มนะคะ
นี่ ลามานูน
โอ้ แบบสวยมากๆเหมือนจริงนะคะ นี่ไงลูกเรานั่งหน้าตาอยู่แบบนี้ เราจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรดี มีตังหรือว่า เอออะไรดี งั้นตั้งชื่อว่า
วางไว้เต็มหลังเหี้ย
วิลลีฟดีกว่านะคะ วิลลีฟลูกต้องไปกินนมก่อนนะคะ ไหนวะห้องห้องครัว หน้าห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ ว่าใช่ค่ะ อ่าวิลลีฟนั่งลงนะคะ เอานมให้ลูกเลยค่ะ
เจ็บคอ
อันเนี้ยน้ำแข็งที่พอแช่
ลูกกินนมแล้วค่ะวิลลีฟ
มันมีน้ำมันต้องแช่นาน
ต่อมาวิลลีฟก็ต้องไปแบบเปลี่ยนผ้าอ้อม
ตู้กูแป๊บเดียว
ๆนั้นผมไปแช่ปุ๊บ
ใช่ไหมเพราะดูดิกลิ่นตึมเลยนะคะทุกคน
พอไปใส่น้ำปุ๊บ คล้ายๆน้ำมันอยู่ข้างใน
โอเควิลลีฟนั่งนะคะ
แข็งไม่รู้อ่ะมันข้างใน
แช่ข้ามวัน
โอ้โหอันนี้เราเดินบนไหนเนี่ยทุกคน
มึงไม่ต้องซื้อน้ำแข็งเลยมึงดูเลย
เอ้า ทุกคน เด็กหายเฉย เอ้า ลงไปโถส้วมเหรอ เฮ้ยแล้วเด็กหายไปไหนอะทุกคน
กูได้แข็งละยิด
เด็กหายไปไหน
มึงอ่ะ
อ้าวทุกคน
แต่ถ้า
อีเด็กบ้า อุ๊ยว่าลูกตัวเองไม่ได้นะคะทุกคนเฮ้อตายิ้มแฉ่งเลย โยนทิ้งดีกว่า โยนลงบันไดเลย แม่งก็ไม่ตายอยู่นะคะ ไปหาพาลูกขึ้นไปนอนดีกว่านะคะ เออเออเออตัวติดตัวติดตัวติด ไหนว่าห้องลูกเนี่ยเหรอ อ๋อลูกตัวติด เนี่ยเหรอ เอา ลูก ลูกจ๋าลูกจ๋า
นี่พี่แกงอะไรเนี่ย
อ๋อ นี่ห้องลูกนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ลูกนอนนะคะทุกคน
คุณนาย
อะไร
หลบหน่อยลูก
อืมแม่งทั้งคู่น่ากินเลยมึง
อุ๊ย แล้วก็
มีกระทะ
ปิดไฟแล้วเราก็ปิดประตูลูกนอนไปเลยนะคะ
กูไม่ได้ชิม
ถ้าหลังจากนี้นะคะเราก็ลงมาผ่อนคลายนะคะ อันดับแรกเราต้องไปอังเยี่ยวก่อน เพราะตอนนี้เราปวดฉี่นะคะ แล้วก็
หนูกินข้าวอีกไหมน่ะ
นั่ง ไม่กิน
ไม่กินแล้วต้มยำนะ
มีปลาหมึกเปล่า กิน
ร้อยหนึ่งมีเยอะแยะเลย
แป๊บนึงอย่าเพิ่งกวนอย่าพุ่งพูดนะหนูเล่นถ่ายคลิป
ยำกินข้าวเนี่ย
ทุกคนเด็กลูกเราร้องไห้นะคะ วิลลีฟแล้วแม่แป๊บนึงลูกเดี๋ยวแม่ขึ้นไปนะ
กินเป็นว่า
เอาเฮ้ย ยังไม่ทันเปิดประตูเลยค่ะ
กินเป็นไหม
ใคร
เดี๋ยวทุกคน
ไม่เป็น
เด็กหายค่ะ
อาร์ต
ทุกคนเด็กหาย
สะใจกู
ปลาพงไหม
เอาอีกแล้ว มาร้องไห้อยู่ตรงเนี้ยนี่นะ
ร้อยหนึ่ง
ขึ้นไปนอนต่อเลยค่ะลูก
กูเอาพิเศษเลย
แหมขัดจังหวะแม่ดูการซีรีส์เกาหลีเลยจริงๆนะจ๊ะ
มีทั้งต้มทั้งกุ้งทั้งอะไร
ทีนี้เราน่าจะต้องปิดไฟเหมือนปิดประตู
ใครกินข้าวมากินเลยนะ กินก่อนละ ไม่ทำเผื่อหมาข้างบ้านนะ เผื่อใครอ่ะ กูไม่เลี้ยงหมา
นั่งดูซีรีส์ต่อ
กินหรือเปล่าข้าวอ่ะ
มี
เย็น มากินข้าว
พี่ไปกินมะม่าไม่ซ้อม
มันมันมันจำได้ว่าใครให้ใครให้อะไรมันกิน ไอ้เย็นมากินข้าวไอ้ปุ้มเอาจานมาให้น้องไปเด้
รู้หรือไม่ว่าบนไลน์แมนมีร้านให้เลือกกว่า
มากินข้าว
โอเคค่ะ ทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย